ไปกินข้าว แกงปลากดเสร็จแล้ว ยังเหลืออีกแผ่นหนึ่งบ่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ เบามืด มาทำ โอ้ ทางพุ่นแล้วล่ะเนาะ เสร็จแล้ว ทางนี้เหลือแค่นี้บ่มืด ช่างมืด
จุ่มหยังก็ได้นี่
เอากะว่าช่างมืดกะเราว่าโจ้มืดช่างมืด ช่างมืด มันเก่งนะมาเฮ็ดผู้เดียวเป็นฝามันก็ยกขึ้นผู้เดียวมันเก่งได้
มันเป็นผู้เดียวจังได๋บ่เบิ่งไลฟ์สด
หมอนี่เก่ง
จะเฮ็ดบ่เฮ็ดเรียกนะ
อืม
นี่
ใจ
เนี่ยมา แบบนี้นะ
เปลืองลูกปืนเนี่ย
ฮะเป็นลูกปืนบ่
อืม
รางเลื่อน
รางเลื่อน
เออ
โอ
ค่อยก็ดูเผื่อสวจะได้เบาแรงลง
้ โอ
สองอัน้ต่อสีขาวลูกปืนน่ะ
สองอันต่อสีขาวหมายถึงว่าหยัง
เอ้ยสีฟ้าแม่นล่ะ
บ่
ลูกปืนน่ะ
โอ
มัน้ต้องหมุนได้อะ
มันก็สิบ่เฮาก็สิบ่ได้หมุนหลายปานนั้นน่ะมั้งอนาคตเราสิได้หลายกว่าหั้นบ่วะ
โอ้สวจะแฮงอยู่ดอก
อืม
สมัยก่อนก็แบกคุณ ไม้เทิงภูพุ่น
แมน
คอยดูรางเลื่อนให้พวกเจ้าไงเวลา
เห็นแต่พวกเขามาขาย
ไม่หรอก
พวกเขาขายน้ำก็ใส่บ่
อืม
มันเป็นรางเลื่อนเขาคายน้ำเขาใส่ แบบอันนี้ได้สามมันหนังแพงแบบอันนี้แบบนี้มันเป็นแบบนี้เป็นอะไรกัน อันนี้มันไปเลื่อนไปนะ
มันเป็นสายพานตัวน่ะยังลงไกลตัวน่ะ
เอาเป็นไตพานบ่
อืม
โอ้30,000กว่า
อืม
ขายปลาแดกกันจัก10ล็อตพุ่นน่ะ
กำ
<laughs>
ไรปีหนึ่งเลย
เออกำไรปีหนึ่ง
กำไรปีหนึ่งนะ
กำไรปีหนึ่ง
สาม โอ้ว่าอะไร ครบว่ายอรับน้ำหนักครบว่าคอนเวอร์บ่คอนนี่ยัง เป็นเขาบอกว่ามันรับน้ำหนัก มันราคามันเป็นใจผ้านั่นนี่นะ
สายพานยังลงไกลเลยนะ
เอาตั้งมันไหลไปเองมันน่ะบ่เขาเสียบไฟบ่
แม่ แม่
อ๋อสมพอมันจังแพงแล้ว30,000กว่า รางวัลที่หนึ่งก่อนเด้อ
เอิ้นชื่อดังๆปู่เอ้ย
รางวัลที่หนึ่งว่าก่อนจะไปซื้อสายผ้านี่ยังก่อนนี่
ได้ยินเด้อ คิวป้าแตนเด้อวันที่
น้ำหนัก รับน้ำหนัก500 กิโล
สีฟ้าแล้วก็จอก็ได้
รางวัลที่หนึ่งคิวป้าแตนเด้อ
สีไฟเราก็ได้ พอพี่ไปซี่บ่
เอา PVC ก็ได้
เอาไปซี่กันเลยแล้วกันว่า
เหล็กก็ได้
นี่เห็นใจคือไร
เอามันใส่ลูกปืนใส่ลูกปืนข้างๆสองตัวต่ออันหนึ่ง
ถ้าเขาซื้อเนี่ยเขาสิมีราคาแม่นพอมันบ่นี่
อืม
ถ้าเขาซื้อเขาก็มันก็มาเบิดทั้งนั้นน่ะแต่เขาเฮ็ดเอาเขาต้องเชื่อมเหล็กเอา
นะ ขนาด5 เมตร สำนีก็ได้ละหาเมตรให้พอดีเสาหนึ่งพอดีเลย
เท่าไหร่นะ15,000
ดูมือหนา ถือก็เสา
เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาบ่ฮอดมือหรอกมั้ง
ถือก็34,000
ลูกปืนลูกปืนตัวละ ตัวหนึ่งก็บ่ฮอดร้อยหรอกมั้งลูกปืน
ให้ได้กำไร ให้ได้กำไรสะก่อน
ว่าถ้าเฮ็ดอย่างนี้หมดให้แต่บางท่าผุดกันมาเด้ยากๆพุ่นนะไอ้แบบนี้นะเวลาเขามาส่งของเขาจะบ่ได้ยกไปไหลมา
ยังถอดกี่แล้วนี่
ว่า
อ๋อเวลาเขามาส่งของแล้วไม่ต้องหนลงไม่ได้หนมาทางแม่
ต้องคนนะเข้าใจกันไหลมาไหลมาเอาเลื่อนซุกเอาซุกเอาอย่างนี้นะ
อืม
พูดถึงมันจะแบ่งเบาภาระ
แล้วที่เจ้าส่งของก็แป๊กไหลเข้าถึงรถนะ
จังบ่ได้ยกค่ะนะ เครื่องทุ่นแรงเครื่องทุ่นแรง
เห็นพวกเขามาส่งของตามร้านค้าอะไรอย่างนี้
เขาใกล้ซื้อเลยประมาณ
บอกว่าเขาของว่างเขาก็สุกมันก็ไหลไป
อืม
ไปคิดอะไรแต่ว่ามันมีทุนแต่ว่าเปล่า
อืม
ก็จะแบ่งผู้เฒ่าก็จะให้งานได้นะคะมีเนี่ยทุนแรงแบบไหลไปไหลไปอ่ะนะ
อืม
อ่ะชุดกีฬาลุง เมื่อวัน เลข8
อ่าสุดกีฬาลุงเลข8
18 18
18บ่
ยัง
18
18คือหยัง
เบอร์
เสือแล้วดิ
เบอร์
อ๋อ
เบอร์กิน
ได้มาเมื่อกี้เลข8เลย
หืม
ก็เบอร์8นั่น
เบอร์8
เบอร์8เสียแล้ว
เบอร์8
แต่ทางในก็เป็นเบอร์13
13มือที่สองที่เก่งน่ะ
อืม
มึง13
เสื้อน่ะเบอร์ 13
คือว่า 17 จ้ะ
เสื้อน่ะเบอร์13เนี่ยเห็นน่ะ แต่ว่าเกงน่ะเบอร์8
มันว่ามือแรกใส่เสื้อเบอร์13มือสองมือถ้าไปเยี่ยมนี่นะ
อืม
จันก้อนน่ะ13แต่จันนี่มันเบอร์8
กางเกงน่ะเบอร์8แต่เสื้อ13ก็เห็นอยู่
ถ้าบอกก็ถามมันอยู่ใส่เสื้อเบอร์ยังเบอร์ 8
138
บ่ได้บอกเลขเด้อพี่น้องเด้อ เอาดีๆกันว่ะอุ้ย
<laughs> กัน 138
บ่ได้บอกเลขแล้วแข่งกีฬาข้างในเขาจะก็มีกิจกรรมข้างในเนาะแข่งกีฬาเลย
อืม
ยังเรียกบอกอีกคือว่า
อ๋อ
<laughs> ผู้ชำนาญการ
ก็ทีนี้
<laughs>
เรียบตัวนี้มาเบี่ยงอะไรนี่
เขียนเว็บผู้
เจมเวมาเมนในซอง
นี่ดิ
เขียนเว็บผู้ชำนาญการทั้งลาวทั้งฮานอยทั้งไทย
บักเมิด
น้อยออก08แล้วอ่ะ
อ่า ผู้ชำนาญการใน
เมื่อมันออกแล้วมันก็สิบ่ได้ออกเลขไทยหรอกกันว่าสิ
เฮ้ยบ่แน่ดอกเขาจะเอามาจับเพื่อเก่าล่ะเลข0กับเลข8น่ะ
อืม
โอ้ยน้อยมันออกจากมือหนึ่งมันจะงวด
จะดึงเข้าแล้วบ่
หนึ่งแล้ว
ก็จะไปกินก่อนนะถ้าเทียมไม่ได้
ไป
แล้ว
บ่มืด
ไปกินข้าว
รถเล็กหน่อยเดียวนี่
ว่า
หรือเท่าอันนี้บ่เมื่อ
อืม
อืม
พอดีแล้วครบชั่วโมง
อืม
ยิ่งอันนี้ ก็ไว้ตัดออกเลยบ่
เออ <coughs> นี่แหละไอ้ตัด
จะมาโคตรเยอะ
สมาควัน
เสียบคอฝุ่นแหละ
หรือสองนี้ก็สองนี้อย่างหน่อยๆนั่นแหละ มันอยู่ให้สั่นทั้งใน นี่ก็ คุณก็ไปใส่ทั้งหนานี่น้อย
เฮ็ดประตูเฮาประตูออกบ่
เขาต้องว่างอันนี้พร้อมนี่ เพื่อตัวอื่นนำ
ต้องไปซื้อ เหล็กไปเฮ็ดขอบประตู เหล็กเบิดละ
หรือเพื่อบอก
เหล็กมันใหญ่โพดซื้อเหล็ก2 นิ้วมาเฮ็ด
เขาซื้อมันกบประตูใส่เลยบ่ได้บ่มือ
บ่ได้
มันบ่ได้ขนาด
แม่นเพราะว่าเขาเฮ็ดใหญ่กว่า
ข้อประตูอยู่แต่เฮิรนนั่นเด้แต่เฮิรนปู
มันน้อย
น้อยบ่เอามาปกเซอนะ
มันเตี้ยกว่าแม่นบ่
มันน้อยพร้อม
บ่
ประตูเดี๋ยวจะย่างเขาได้80หนึ่ง ความกว้างมัน นี่มันกว้างกว่าเด้นี่
ประตูเพื่ออยู่เฮิรนกันน่ะกายอยู่ฝานะตูไม้นะ
ประตูน่ะบ่ประตูน่ะไอ้ทิศเราซื้อมาใส่ร้านแถวเส้น
อืม บ่เราละไม่เอา
ลุงเลยบ่ให้ลุงเลยว่ามันก็สิผุตัวแล้วว่ะ
ประตูขนาดนี้มันมีขายบ่
อืม
ลุงก็เลยไปซื้อ
ฮะ
อันนั้นมาให้ไม่เปลี่ยน
ประตูมาให้บัดนี้
ถ้ามันมีขายสิซื้อมาเลยนะขนาด
มาเป็นให้
บ่มี
อืม
ก็ซื้อเหล็กไปเฮ็ดขอบเอาแล้วก็ปิดเปิด
เออก็ได้อยู่ เฮ็ดตะข่ายอันนี้ก็ได้เนาะ
ก็ตะข่ายแล้วนี่แผ่นนี่ปิดเลย
แผ่นปิด
ผมเหลืออยู่แผ่นหนึ่งผมเอามาเผื่อน่ะ
บ่
อืม
ข้างในเขาก็เชื่อมเหล็ก
มันบ่เอาในประตูนี่บ่หนักกว่าบ่มึง
บ้า
มันปวดออกปวดเข่า มันใส่ตะข่ายเลย
ใส่เขาก็ใส่บานพับไปหลายแล้วเนาะ ก็มีแต่นี่แหละ แล้วก็ซื้อแผ่นเรียบมายิงเอา แล้วก็ซื้อแผ่นเรียบ
มันสิหนักโพดอยู่บ่วะ
บ่หนา
เอาบ่หนักบ่หนัก
แล้วมันมีน้ำมันบางอยู่
เบา
เพราะว่ามันมีหมองเล็กอะไรมันดึงเขาดูว่ามันก็สิว่ามันมีเหล็กขอบมันนี่นะ
อืม
มันก็เฮ็ด มันบ่หนักดอก ได้ห้องแล้วว่าปลาแดกมากอะหม่องอยู่แล้ว
ติดพัดลมสองเบอร์สองอัน
สั่นหนึ่งมันสิใส่ได้หลายปานใดวะใส่สองแถวบ่ก็เทิร์นกันได้อยู่บ่
สามแถว สามแถว
บ่หมายถึงว่าเทิร์นกันขึ้นเลยนะ
แม่นสามแถว
น้ำหนักมันก็รับได้แม่นบ่ได้นะมันไปหนักปานใดเนาะ
สาม
น้ำหนัก น้ำหนักมันก็แล้วแต่เราค้ำ เราก็บ่ใส่หลายปานนั้นเนาะ
เอาเลยมาขันกันเลยบอกว่าปักปักปัก
ก็จะข้ามไปเยอะจะไปเอากอกๆอยู่กอกๆมันเหลืออยู่
มันทางผมมันจะมันต้องทีแน่มันจะว่างหลายสั่นได้ว่างซ้อนกันได้สามทับได้
ข้างล่างนะ พอไม่อัดตัวนั้นมันก็แผ่นหนา หนา20 มิลนะ
หมายถึงว่าไอ้มองขันมันนี่แม่มองขันนี่มันนี่แม่ เขาขันอีกกันว่า
ขันจะขันอยู่
มันยังจะแข็งแรง
มันจะขันแนวขวาง
ขันเป็นขันไว้เพราะว่าเขาใส่ของหนักเลย สองสั่นก็ยังดี
ไปกินข้าวได้แล้วบ่าวมืดดึกแล้วไปกิน
ไปกินข้าวได้แล้ว
ผมกินแล้วครับผมกินบางห่าโมงนี่ คิดว่าผมจะออกมา
เฮ็ดแล้วยังไปกินบ่
ขาดจะน้ำได้นี่
น้ำเบิดบ่เมิดเด้น้ำมันเด้อยู่ไหน
น้ำเหลืองอุ้ยโอ้
น้ำเหลืองอยู่สิเลอน้ำเพลอน้ำขาวโอ้ อยากกินน้ำเหลืองพี่น้องเอ้ย น้ำสปอนเซอร์ น้ำสปอนเซอร์บ่เมิด มันกินเบิดโคนหนึ่งจ้ะ
เก็บมือ
เฮ้อ
แอนแอน แอนมาแล้วนะโทรศัพท์ลุงเฮ็ดเด้อ
มาละวันนั่นเลย
อย่ามาเอ็ดเบาคนว่า
<laughs>
ช่ำนี้จะอดยัน มันเบา
มันเคืองเดียวแล้วมันถ่ายแล้วมันหอน
คุยคลิปมันพาไปลงโฟลงคลิป